สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเรามาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางเพราะเลขมันใกล้จะออกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 28 แล้วนะคะ ก็มาเก็บข้อมูลโค้งสุดท้ายให้ FC นะคะ วันนี้ 28 29 30เหลืออีก 3 วันค่ะ เราก็มาตามต่อกันเลยนะคะ แนวทาง จากปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ตามกันต่อเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน เราชอบเราก็จัด ไม่ชอบเราก็ไม่ต้อง ใส่ใจนะคะ เราก็ผ่านไป ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ตามนี้นะคะ คน FC ที่ตามเลขปู่ย่าก็ให้ และ มีโชคนะคะ จะได้ช่วยกันสร้างสวนธรรมนะคะ สาวดำจะได้กลับไปอยู่ที่สวนธรรมค่ะ นะคะ จะได้ไม่ต้องละเหเร่ร่อนเนาะมีงานก็ค่อยไป อันนี้เราไปทั่วทิพย์ทั่วแดน <laughs> นะคะ ก็แล้วแต่ปู่ย่าจะเมตตาค่ะ สมหวังเราก็อยู่ไม่สมหวังเราก็ต้องไปทำมาหากินเนาะ FC ที่รักทุกท่านเนาะ เราก็พูดกันตามความ เป็นจริงนะคะ ทิศทางใด ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้รวยขอให้เฮงนะคะ ปู่ย่าแสวสอน <laughs> ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ท่านก็ให้มาเป็นเวลา4 ปีแล้วหลายๆท่านก็ เข้าใจนะคะแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงกับ แนวทางของปู่ย่าสวนธรรมเนาะ เราก็ มาพิจารณากันนะคะ ว่าเราชอบตัวไหน นะคะสำหรับท่านให้มา972ค่ะแล้วก็เลขล่าง191นะคะสามารถออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็จะมี97 92 72ค่ะ91 71นะคะ แล้วก็มา12ค่ะ สามารถออกได้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขไหน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะออกอะไรเราก็จะรู้ พร้อมๆกันค่ะ พร้อมๆกันทุกคนเลยทั่วประเทศนะคะรู้ทั่วประเทศ รู้ทั่วประเทศไทยในวันที่1 กรกฎาคมเวลา 3:30 เนี่ยรู้กันเนาะ เอาสัก4 โมงถ้า4 โมง4 โมงตรง3 โมงกว่าเกือบจะ4 โมงน่ะนะคะคงจะรู้กันทั่วประเทศ ว่าแนวทาง บน3ตัว ออกอะไร3ตัวหน้าหลังนะคะ เลขลอตเตอรี่3ตัวหน้าหลังค่ะ บางคนก็ซื้อมาจน อายุ ปูนนี้ยังไม่ถูกก็มี บางคนก็ถูกเรื่อยๆนะคะขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาเรานะคะ FC ที่รักทุกท่าน อ้าว เห็นแล้วก็ชอบไหมนะคะ แนวทางของวันนี้เป็นแนวทางของปู่ย่าสวนธรรมเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามีปู่ไหนบ้างนะคะที่ มีย่าไหนบ้างนะคะที่ท่านให้มา นะคะ ปู่ย่าสอนธรรมของเราเข้าดีมากๆนะคะดูนะคะ เนี่ยดูนะคะแม่ย่าไพรีเข้าที่04นะคะแม่ย่าศรีดาจันทร์ก็เข้าที่04เห็นไหมคะ แม่ย่าเขียวอ่อนของงวดที่ผ่านมาก็เข้า90ตรงๆแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ปู่เกี้ยงนี่อย่างเงี้ยค่ะก็เข้าค่ะ คือจะเข้าอ่ะเข้าก็ทุกปู่ทุกย่าแหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าปู่ไหนย่าไหนแต่ละงวด ค่ะปู่ศรีสุโธค่ะก็เข้านะคะ ปู่ย่าแต่ละ ที่ก็เข้ากันมาตลอดนะคะ หมายถึงปู่ย่าแต่ละงวดก็เข้ากันมา ค่ะ เยอะแยะมากมายเนาะ ว่าจะเป็นปู่ชัยภูมิปู่ชุมแพปู่ลึกลับ เนี่ยค่ะ ปู่ หลวงพ่อพรนะคะเห็นไหมงวดที่1 เมษายนเข้าที่8เข้าที่481ตรงๆนะคะหลวงพ่อพรค่ะ ถ้าของท่านเข้าก็จะเข้า3ตัวอันนี้สูตรของสาวดำที่ผ่านมาเนี่ย16ที่ผ่านมาก็เข้าที่405และ04ตรงๆนะคะ มันก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะเนี่ยค่ะเลขที่สาวดำบอกว่าเด่น6ตัวบนอ่ะมาครบ3ตัวบนเห็นไหมคะก็เข้าที่4เข้าที่504เด่น6ตัวบนมีสูตรเดียวนะคะวันที่16มิถุนายนเนี่ยค่ะเข้านะคะ เนี่ยค่ะหลวงพ่อพรค่ะ16มิถุนายนเข้าที่504ตรงๆค่ะเนี่ยค่ะหลวงพ่อพรนะคะ สูตรนี่นะคะของสาวดำนะคะงวด16เมษายนก็เข้าที่ เลขออก589ของสาวดำเป็น985นะคะ589หรือเปล่าเนี่ยนะคะเนี่ยสูตรสาวดำนะคะ ปูในป่าช้าไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเข้า5งวดติด5งวดติดเลยค่ะปูในป่าช้า ปูนาโพที่ผ่านมาก็เข้านะคะเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย นะคะ สูตรสาวดำก็เข้าเยอะค่ะเนี่ยค่ะก็มีหลักฐานเก็บไว้เยอะแยะมากมายค่ะ สูตรสาวดำนะคะมี10สูตรเข้า7สูตรเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวนะคะ เนี่ยมันก็มีหลักฐานไว้ชัดเจนสาวดำก็เก็บไว้ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นปึกเป็นปึกเนาะเอาไว้ก่อนเนาะอันนี้ เราก็ดูกันงวดนี้พอดูกันงวด1 กรกฎาคมจะมีเข้าเยอะมากน้อยแค่ไหนเราก็มาเก็บมารวมกันไว้อีกนะคะ เป็นที่เรียบร้อยปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเก็บไปก่อนของแม่ย่าเขียวอ่อน แม่ย่าศรีดาจันทร์แม่ย่า นี่นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้มาที่972และ91 2ตัวก็มี97 92 72 91 17และ12ค่ะอ๋อ9กับ1มันตัวเดียวกัน อ้าวอ้าวอ้าว9กับ1ตัวเดียวกัน แถมไว้หน่อยนะคะ อ๋อไม่ใช่กับ9กับ6อ๋อมันไม่มี6เนาะอ๋อใช่ใช่จ้ะไม่มี6นะคะ ไม่มี6อ๋อ9นี่อะไรเป็น โอเคจ้ะ เอาไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า ค่ะ โค้งสุดท้ายครับปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็เหลือปู่เกี้ยงนะคะ อันนี้เป็นปู่ศรีสุโธค่ะ นี่ก็เป็น แม่ย่า นี่นะคะ อันนี้แม่ย่า ศรีดาจันทร์นะคะ แคปหน้าจอกันแล้วก็ปู่ศรีสุโธค่ะ แล้วก็ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ พิจารณาดูนะคะ แล้วก็มาอาม่า นะคะ พิจารณาดูเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้ โชคดีโชคดีร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนค่ะ มาปู แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ ปู่เจ๊กนะคะอ้าวเฮงๆรวยๆทุกคนกันนะคะ แล้วก็จะมาแนวทางของ ปู่เกี้ยงค่ะ ปู่เกี้ยงนะคะงวดนี้ ปู่เกี้ยงนะคะยัง ปู่เกี้ยงนะคะ โอ้เกือบลืมปู่เกี้ยงตัวนี้ ปู่เกี้ยงนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ 62 มี 19 916 52 นะคะ บนล่างมี 91 96 61 52 62 และ พิจารณาดูเรียบร้อย ก็จัดนะคะ เราชอบเราจัดเลยค่ะ ไม่ต้องบอกใครบอกเราคนเดียว <laughs> บอกเราคนเดียวเลยนะคะ <laughs> ค่ะอ้าวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ อ้าวเอาละงวดนี้เป็นงวดที่ วัดใจฟันธงเลขปู่ย่า ถ้าจะได้สร้างสวนธรรมต่อ ขอให้เลขปู่ย่าเข้าทั้ง3ตัว2ตัวปังๆ เข้าทั้ง3ตัวบนนะคะ หรือจะเข้าทั้งบนทั้งล่างก็ได้ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า